ซื้อบ้านแล้วเพื่อนบ้านไม่น่ามอง ไม่น่าเห็น ไม่อยากรู้ อยากมีความเป็นส่วนตัวต้องทำยังไง ก่อนอื่นต้องบอกว่ารั้วบ้านเนี่ยถ้านานๆไปรั้วมันจะเริ่มเตี้ยแล้วอย่างเงี้ยนะครับเท้าแขนได้เลยนี่คือรั้วข้างบ้านนะถามว่าทำไมเริ่มเตี้ยถนนยกสูงหน้าบ้าน ในตัวบ้านก็ต้องเทพื้นตามอะไรประมาณนี้ มันทำให้รั้วเนี่ยจากที่เคยทำอยู่เนี่ยมันก็ค่อยๆสั้นลงสั้นลง อย่างรั้วตรงนี้นะครับถ้ามองไปด้านข้างแบบนี้นะครับคุณจะเห็นเลยว่า โอ้ไม่น่ามองน่าจะมีปัญหาแน่นอน เราก็ขัดหูขัดตาเราก็ทำระแนงขึ้นไปบังปิดบังอย่างมองมาด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมลองดูเห็นไหมมันยังมองเห็นอยู่นะ ยังลอดช่องไปได้นะ บางท่านบอกว่าตรงนี้ทำระแนงโป่งแล้วคุณโบ๊ทใส่ระแนงหน้าสามตัดขอบ ยิงโป่งไปแล้ว ข้างล่างยังเห็นอยู่หรือยิงข้างบนทึบไปแล้วข้างล่างก็ยังเห็นอยู่ แก้ปัญหายังไงบางท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้มีแผ่นเซาะร่องเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ยิงปิดไปเลยนี่ใช้เสาปูนเป็นเสาหลักเพราะเสาปูนด้านล่างเนี่ยมีเสาเข็มมีตอหม้อเอาเหล็กกล่องยัดเข้าไปปึ้งติดขึ้นไปเสร็จเอาระแนงที่เป็นเซาะร่องนะเป็นแผงทึบเลยยิงตั้งแต่พื้นเนี่ยขึ้นไปอีกนะขึ้นเลยรั้วขึ้นไปอีกอาจจะเมตรนึงอาจจะเมตร50แล้วทำทั้งหลังแบบนี้ยาวไปเลยด้านหลังยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยคุณผู้ชมลองดูสิเห็นไหมจะปกปิดหมดเลยซานงซาหนิมที่คุณเห็น ต้นกงต้นกล้วยอะไรพวกนี้นะครับก็จะปิดบังทึบหมดเลยอ้อมไปตรงนี้เห็นไหมเนี่ยจะคล้ายๆกับที่ผมทำมีบลูชีทมีอะไรปิดอยู่มันก็จะมีความเป็นส่วนตัวรอบบ้านเลยซึ่งบ้านหลังนี้ขนาดพื้นที่100ตารางเมตรซึ่งมีพื้นที่รอบบ้านเยอะมากถ้าคุณต้องการความ p r i v a t ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะครับอยู่ตรงลาดพร้าว117หน้าปากซอยเป็นสถานีรถไฟฟ้าดูบ้านหลังนี้ได้เลย100ตารางวาเราเปิดขายแต่ขอรีโนเวทให้หมดก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับอันนี้คือไม้ระแนงที่เราเตรียมมาไว้แล้วตรงนี้เสาเหล็กกล่องเราใช้ขนาด3x3เลยหนา 2.5 มิลขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้เราทำการยึดกับเสารั้วเลยซึ่งรั้วทั้งหมดเป็นรั้วของบ้านเราเองและเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบบ้านเนี่ยไม่ว่าจะมุมด้านหน้าด้านข้างเนี่ยอ้อมไปเลยเนี่ยจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับบ้านหลังนี้